หกคนแล้วว่ะต้องแชมป์แล้วว่ะ
อันนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าอยู่ดีๆนึกอัดนะครับ เพราะว่าเผื่อได้ไฮไลท์เนาะโอเค
มี bandage เยอะไหมเนี่ย
ทิ้งไปก่อน อุ้ย โดน อื้อหือเขา เขายิง เขายิง โอ้โหดีนะ
เราไปสบายแล้วชุบได้นะมันไม่ลง
ดี ดีนะตกลงมาตายข้างล่าง ระวัง ระวัง ตกลงมาตายข้างล่างชุบได้เลย
ต้องขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปยิงให้
โอ้ ขอบคุณครับ
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่ได้ของอยู่ข้างบนด้วย
นี่ไงของกองอยู่ข้างล่างนี่
ไม่ของของข้างบนผมเยอะมาก
มันอยู่ตรงคออ่ะ
ประเด็นคือแม็กอยู่ข้างบน เฮ้ย สไนเหรอ โอ้โห เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ฝรั่งแม่งดวงดีจัง ฝรั่งจะได้สไนทุกตาไม่ได้นะ
โอ้โห
ฝรั่งมายิงจักห้าเมตรหน่อย
ได้ได้เกือบ
โอ้โห
ดูยิงนี่ แตกยังเนี่ยแตกยังเนี่ย
เอาวินวินวิน เอาเราให้นายเมาเลยมา เอาไหมล่ะ
ปืนอะไรวะเสียง เอ็ม สองร้อยเหรอหรือปืนอะไร
ไปจ้าเราเล่น
เอ ดับเบิลยู ปะ
เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ขึ้นชาเลยขึ้นชาเลยมันหนีแล้ว
ปะปะ
ไปไป
แตก
มีก่อ
มีอีกปะ
มีก่อ
ไม่รู้ยิงไปตัว
มัน
เฮ้ยไม่ดิดว่ะ
ต้องการยาวะ
ไอ้เหี้ยแม่งยิง
ต้องการยาต้องการยาต้องการยา
มัน มันยิงผม ผมไม่ยอม
อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันหาย
โอ้ย
ตายแล้วเห็นตัว
เร็วจังเลย
กี่ตัววะ
เดียวเนี่ย
ตัวเดียวเหรอ
ใช่เห็นตัวเดียว
ทำไมไม่ดิดอ่ะ
เอ้ยเราขึ้นผิดเขาต้องไปขึ้นเขานี้
ไม่กูหาคน
ไอพีโอถ้าเรา ลองวิ่งขึ้นเขานี้ก่อนเพราะ
ปืนหายหมดเลยอ่ะ
ที่มันโล่งกว่าอีกฝั่งหนึ่งถ้าเราวิ่งไปอีกด้าน เหมือน เมื่อวานเนี่ยที่เราเล่นกันนะ ต้องปีนตรงนั้นอะโล่งโคตรเลย
เฮ้ย มีสโคปเธอสองอันมีใครเอาเปล่า
เอาครับ
เอาเหรอ นี่นะ
เอาไม่เอาเรามีแล้ว
อะโดย
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินที่
หน้าผมตัว
ไหนวะ โอ้ยทีอ่ะ อีกตัวไหนอะ
แตกแตกแตก
ตายยังตายยังเอาเอา
เก็บเลยเก็บเก็บ
เอส พี แตก เอสพีแตก
เก็บไว้แล้วเสาเลย
เฮ้ยผมขอเล่นได้ไหม
เอสพีแตก
บ้านหน้า
ใช่เหรอ
เออ เอสพี
สองตัวบนเขา
เอสพี เอส พี เอ้ย เอส อาร์ จี นี่หว่า
กล้องเล่นเหรอ
ฮัลโหล
อะ อยากเล่นไหมอ่ะ
ยามีไหมเนี่ยโอ้อยากได้ยาจังเลย
มินอยากเล่นไหมอ่ะ
อยากอยู่นะ
เอาได้ได้ เอาไป เอาไป
กล้องเล่นหรือเปล่าล่ะ
เอาเลย เอาเลย มิน มินมียายัง
ไม่มียา
ที่สามตัวอยู่ตรงหน้าเราเอ้ยฮัลโหลเขาหน้าสามตัว
ก็ กล้องก็ไม่มีหรอก <laughs> กล้องก็ไม่มีหรอก กล้องพูดไปงั้นแหละ กำลังไป
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเรา
กำลังไป
ยิงดิ
มินต้องเอาแล้วว่ะ
ที่เราโดนเราลงอ้อมแล้ววะ
ตรงไหนตรงไหน
อ้อมแล้ววะโดนอ้อมแล้ววะ บนเขาเนี่ย
มินมินมินฉีกมาเรา
ดักได้แล้ววะ
เราต้องเราต้องขึ้นเขาปะ เราต้องขึ้นเขาไหม
ถ้าเราขึ้นเขาเราจะเราจะได้ลงสบายไงแต่เราไม่ต้องลงดีกว่าเพราะมันจะมันจะลงมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย แล้วแล้วมันมีไหมอะบนเขามีไหม
หลังยิงกากอะไรวะวันเนี้ยสไนอ่ะ
เจ็บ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 
ก็น่าเบื่อเลยวันเนี้ยเราทำไมยิงไม่ได้เลยวะ
มินล็อกไว้
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมินมินให้กล้องเดินนำดิสไนไว้สไนเดินนำไว้
ไอเตียแลกกับ เอ ดับเบิลยู ไหมล่ะนายมีกี่นัดนะ
มาร์ค
เฮ้ยหน้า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  ตรงนี้เห็นอะไรแป๊บ
มีเหรอเนินบนเนินเหรอ
ใช่ไหม น่าจะมีนะตรงเนินเนี้ย เราเข้าบ้านได้นะถ้าจะเข้า
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
เข้าได้ปะ
คน
สวยสวยกล้องดันให้กล้องดันให้
ตายตายตาย
กล้องดัน
มี
กล้องดันละกล้องดันละ
มีอีกที่เข้าอ่ะมันมีอีกที่เข้าอ่ะ
ใช่เดี๋ยวกล้องดันให้
เราดันช่วย ดันช่วย
โอ้โหแม่งไม่แตกว่ะ
เว้ยเว้ยมันอยู่ไกลอยู่ไกลเข้าได้เข้านะมีปะข้างในอ่ะข้างในมีคนปะ
แต่ว่า น่าจะมีเข้าได้อยู่นะ กล้องอย่าช้ากล้องถอยมากล้อง
ไปดีกว่า สไนสองตัวเลยตรงนี้
โอ๊ย
ถอยมาถอยมาเออสวย
ไว้ ตามหมดแล้ววะ
ตรงนู้นมีตัวตรงนู้นมีตัวเข้าบ้านได้ปะวะเข้าบ้านได้ปะ
จากกล้องหมดแล้ว
ยาหมดเหมือนกัน ต้องโดศพมันเนาะ
สูงไม่ได้โอ้ อ้อมอ่ะ ที่ไหนวะ
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านระวังตรงนู้นนะตรงนู้นมีตัวนะ เฮ้ยเหลือสามตัวเหลือสามตัว เข้ามาในเข้ามาในก่อน
หน้าหน้าสามหรือเปล่าวะหน้าสามหรือเปล่าวะ
ตรงนี้มีตัวตรง mark อะ ระวังระวัง
คน
สวย ขวาขวาขวาสวย
คน นัดเดียวอยู่ไหนวะนัดเดียว
แชมป์ละ ล่าสุดตัวนู้นแตกยังอะตัวนู้นอะฝั่งที่เรา mark อะ
นัดเดียว
โอ้ยอยู่กับพี่โอ๊ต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 
อ่ะ เราอยู่กับพี่โอ๊ตนะ
สวย อือหือเอาว่ะทีมงานคุณภาพ